ตามเสียตานะครับผมก็ JO 7E นะครับผม240แรงม้านะครับผมรถไฟนอกรางนะครับ หน้างานนี้นะครับเพิ่นไปลงไว้แล้ว3รถนะครับรถนี่เป็นรถสุดท้ายนะครับผม ก็ว่างเว้นโดนเติบเลยครับหลังจากที่นะครับแห่เทียนเข้าพรรษานะครับเฮาก็ได้หยุดนะครับหยุดแลนนะครับผม งานเข้าหลายครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ เอาแทบบ่ทันพี่น้องงานหลายแฮงนะครับสำหรับทีมงานอุบล NTD นะครับผม สำหรับทีมงานอุบล NTD นะครับผม เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วครับพี่น้องเลี้ยวเข้ามาในซอยนะครับ หน้างานอยู่ข้างหน้านะครับผม งานหลายแฮงครับพี่น้องงานหลายนะครับ ช่วงนี้ ยิ่งนะครับ การก่อสร้างอยู่แถวเมืองอุบลเฮามันหลายนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ มีหลายหน้างานนะครับผมต้องวิ่งนะครับต้องวิ่งอย่างเดียวครับผม วิ่งเพื่อจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าหน้าฝนทีมงานนี่มีงานบ่นะครับงานเป็นจังใดนะครับผม วิ่งให้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวลงไปหน้างานนะครับ ครับผมมาฮอดแล้วครับพี่น้อง สำหรับเจ้าตัวแรงของเฮานะครับ มากับบ่รอช้าพี่น้อง มาเบิ่งนะครับพลังของ240นะครับกับงานหน้างานนะครับ อยู่ชยางกุล34นะครับชยางกุล34นะครับ มาเบิ่งนะครับ สำหรับขุมพลังของเขานะครับบ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงนะครับผมแฮงจัดครับ แฮงจัดนะครับ เป็นหน้างานนะครับ เอาดินเขาคานพี่น้องเอาดินเขาคานนะครับผม สำหรับเสี่ยตานะครับผม ออกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีงานอยู่นะครับหน้างานสวนสัตว์พี่น้องเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเบิ่ง มาฮอดแล้วครับ อีกเดียวครับของเสี่ยตาครับ เจ้าตัวแรงของเฮาครับ มีหอนนะครับ มีหอนนะครับ อีก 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 เนี่ยก่อนครับ ว่าหันใจขาดก่อนครับพี่น้อง ลงมาก่อน ลงมาก่อน ยาวๆ ก่อน มีสะดุดครับ มันสั้นครับพี่น้อง เหยือกไหมครับ เทื่อนี้บ่ได้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง หน้างานบ่โหดนะครับ แต่ว่ามันสั้นครับพี่น้อง หน้างานอยู่นี่นะครับ ดินเข้าคานนะครับ เกือบ 10 รถครับพี่น้อง นี่รถที่ 7 ครับพี่น้อง รถที่ 7 นะครับ ของทีมงานอุบล NTD พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับผม ก็รถจกหน่อยนะครับ 30 แฮงนะครับ โดยประมาณนะครับผม โคโมซูนะครับ ทำงานต่อนะครับผม จังไหนพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดแจ้งเตือนให้ผมนำแน่นะครับ ให้ผมได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม มื้อนี้นะครับ สายหมุน สายดัน สายแหย่นะครับผม ช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะไปติดตามให้อีกนะครับ สำหรับอีกหน้างานหนึ่งนะครับผม อยู่ในโซนของสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ของอุบลนะครับ แล่นอีกหน้างานแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวจังใดนะครับ ผมจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับหน้างานนะครับ หน้างานของทีมงานอุบล NTD นะครับผม จะมีนะครับทั่วพื้นที่เมืองอุบลนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นหน้างานที่เข้าลำบากนะครับผม เพราะว่าเกือบอยู่นะครับ ใจกลางของเมืองอุบลนะครับผม ตัวนี้เป็นงานคานนะครับ ทั้งทีมงานช่างเพิ่นกะฟ้าวนะครับ สู้กับฝนพี่น้อง สู้กับฝนนะครับผม สู้กับฝน ก็เร่งนะครับ กินข้าวแล้วก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ เพิ่นก็จัดการเลยครับ ตักเข้าคานครับพี่น้อง เหมาะนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ขนง่ายง่ายครับผม ทำงานเข้าคานนะครับ สะดวกสบายนะครับ กว่ารถไถนะครับผม เฮ็ดงานได้ง่ายนะครับผม ถามเอาเฮียเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นก็จ้างเป็นชั่วโมงมากคือกันนะครับผม ก็เป็นแรงเอิกแรงใจนะครับให้พี่น้องนะครับสู่เวียกสู่งานในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับผมกับ ฤดูนะครับฤดูฝนนะครับ อุปสรรคนะครับแต่ละหน้างานนะครับมีบ่คือกันนะครับผมมีบ่คือกันนะครับ นี่งานเพิ่นก็เริ่มใกล้นะครับใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ใกล้จะปิดจ็อบคือกันนะครับผม สำหรับนะครับงานเอาดินเขาคานนะครับ งานเอาดินเขาคานพี่น้อง มาอีกลำหนึ่งนะครับสำหรับเสี่ยตาน้อยนะครับผม JO นะครับ 7C นะครับเครื่อง175แรงม้านะครับผมลำนี้นะครับ เอาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งขุมพลังของเพิ่นนะครับ175ปั๊มสายครับพี่น้อง บ่เหมือดบ่ใจบ่ขาดครับแต่ว่าจังหวะเยอะบ่ได้ครับพี่น้อง ทางไม้ทางไม้ครับทางไม้ ทางยาวๆครับพี่น้อง สุดครับจำมับเลยครับพี่น้อง เสิร์ฟถึงทีครับ เสิร์ฟถึงทีครับพี่น้อง โดยขุมพลังของเพิ่นนะครับ175นะครับ แห้งครับ รถทีมงานนี่แห้งครับพี่น้องทีมงานอุบลเห็นที่ดีครับ ตีดักต่ำเลยพี่น้อง จากไหนก็กดติดตามให้ผมนำในเด้อครับกับช่อง YouTube ครับภูมิภูจองดั้มซิ่งพี่น้อง มาฮอดแล้วครับสำหรับเสี่ยต้นนะครับไอโดของเฮานะครับ155นะครับ มาเบิ่งขุมพลังเพิ่นนะครับ ในหน้างานแปลงนี้นะครับ ผู้บ่าวเหลือน้อยนะครับ ควบคุมพวงมาลัยเองนะครับ จำมับครับพี่น้อง จำมับครับ ครับเครื่องความมันเร็วครับ ขุมพลังที่ แห้งครับพี่น้อง ดำเลยครับพี่น้อง รถสุดท้ายครับ สำหรับเข้าหน้าคานงานหน้าคาน หน้าคานนะครับ ก็ใส่ทั้งหมดนะครับพี่น้อง แปดรถครับพี่น้อง แปดรถนะครับผม เต็มพอดีนะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนนะครับ สนใจหินดินทรายนะครับ รวมไปถึงนะครับ หินคลุกนะครับ ติดต่อเข้าไปทางเพจอุบลเอ็นทีดีได้ครับพี่น้อง รวมไปถึงนะครับ การไปประเมินหน้างานนะครับผม รวมไปถึงการไปประเมินหน้างานนะครับ สำหรับการประเมินหน้างานของทีมงานอุบลเอ็นทีดีนะครับ บ่มีค่าใช้จ่ายพี่น้อง ไปเมิดในโขงเขตเมืองอุบลครับพี่น้อง ไปเมิดนะครับผม รถสุดท้ายครับ รถสุดท้ายนะครับ รถสุดท้ายนะครับ จังใดกะเป็นแรงเอิกแรงใจนะครับ ให้ช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ รวมไปถึงกดติดตามในเด้อครับพี่น้องเด้อ สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในพื้นที่เมืองอุบลของเฮานะครับ ว่ามีหน้างานแบบใดนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าครับ